ส่วนช่วงนี้ค่ะแรงสคิดนะครม.เขามีการไฟเขียวนะคะทำ Payment Platform ค่ะใช้ชำระเบี้ยกลางนะของประเทศรายละเอียดเป็นผือติดตามพร้อมกันในช่วงของแรงสคิดสกิดข่าวค่ะ
อืม แรงสะกิดสะกิดเท้าค่ะ
แหลงสะคิด สะกิดข่าว ครม.ไฟเขียวทำ Payment Platform ใช้ชำระเบี้ยกลางของประเทศจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวหนุ่ยมีข่าวข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการทำ Payment Platform มาบอกกันเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดเลย เขาเห็นชอบโครงการแพลตฟอร์มการชำระเบี้ย Payment Platform กรอบงบประมาณรวมทั้งเพเก้าสิบห้าล้านบาท เพื่อเป็นแพลตฟอร์มการชำระเบี้ยกลางของประเทศไทยที่สามารถเชื่อมต่อกับผู้ให้บริการทางการเงินที่หลากหลาย ช่วยยกระดับโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินของประเทศไทย ยกระดับศักยภาพและก็ความสามารถในการแข่งขันของประเทศ มันก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่จะยกระดับการพัฒนาพื้นฐานทางสังคม ด้วยกระบวนการทำงานต่างๆของภาครัฐที่มีความโปร่งใสและก็เพิ่มประสิทธิภาพระบบภาครัฐ เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วจ้าโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือว่าสพรนี่นะเขาได้เป็นคนดำเนินการ แล้วก็ให้หน่วยงานของรัฐ และก็สถาบันการเงิน ร่วมมือกันกับสพรสนับสนุนข้อมูล และก็ร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องต่อไป โดยวัตถุประสงค์ของการพัฒนาซูเปอร์แอปที่น้องสาวหนุ่ยบอกไปนี่นาก็เพื่อให้มีระบบแพลตฟอร์มการชำระเบี้ยที่สามารถรองรับการบริหารจัดการการชำระเบี้ยของภาครัฐให้กับประชาชนที่มีประสิทธิภาพ ประหยัด ปลอดภัย เชื่อถือได้ และก็เปิดกว้างจ้า นอกเหนือจากนี้ก็ยังเป็นการรองรับการช่วยเหลือสนับสนุนจากรัฐถึงประชาชน และการสุดท้ายนี่นะก็เพื่อให้ภาครัฐมีฐานข้อมูลของการจ่ายเบี้ยช่วยเหลือ และก็ค่าชดเชยต่างๆด้วยจ้าซึ่งระยะเวลาของการทำเนี่ยนะระยะแรกหนึ่งร้อยหกสิบวัน อันนี้ไม่รวมระยะเวลาของการจัดซื้อจัดจ้าง ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ เขาจะจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ประชุมเชิงรัฐการพอในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาจะดำเนินการพัฒนาและการทดสอบระบบ พอในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะพร้อมให้บริการระบบ แล้วก็พร้อมสนับสนุนการใช้งานจ้าน้องสาวหนุ่ยบอกไว้เลยนะว่าการพัฒนาซูเปอร์แอปดังกล่าวเนี่ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อรองรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้น แต่ว่าเป็นการพัฒนาเครื่องมือหลักในการจ่ายเบี้ยจากภาครัฐไปสู่ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ แล้วก็มีประสิทธิภาพ ก็จะนำไปสู่การพัฒนานโยบายทางการคลังของรัฐบาลดิจิทัลในอนาคตด้วยจ้า ไอ้ยะน้องสาวหนุ่ยรอแลเลยซูเปอร์แอปกับ Payment Platform จ้า บ๊ายบาย